สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแอดมิน yhibklong มาท่องโลกนะครับ กล้องนะครับ ก็วันนี้เป็นคืนสุดท้ายที่ผมจะอยู่ที่เกาะกูดแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะกลับไปทำงานนะครับเอ่อเมื่อสมัยก่อนนะครับ ที่ผมเคยมาเมื่อเกือบเกือบสิบปีที่แล้วนะครับ ที่มาเกาะกูดนะครับ ก็น้ำใสแล้วก็ทะเลสวย ปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังสวยใสเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังอยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าสงบเงียบจริงๆครับเนี่ยขณะตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ริมทะเลนะครับ ริมหาดเนี่ยก็ไม่มีคนเลยก็เงียบสงบมากครับ เหมือนปล่อยกายปล่อยใจมากครับ ก็ แล้วก็เดี๋ยวตามดูรีวิวนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ยังไงก็ฝากเพจ yhibklong แล้วก็เว็บ yhibklong มาท่องโลกด้วยนะครับ ก็เป็นเพจเล็กๆนะครับ ที่อยากจะชวนเพื่อนๆออกไปเที่ยวออกไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกัน ก็ถ้าเกิดผมมีแบบเจออะไรที่ดีๆ ราคาที่ไม่แพงนะครับ ก็จะมาแนะนำในเพจกันนะครับ ก็พยายามจะ เอ่อตอบคอมเมนต์ทุกอันนะครับ เพื่อจะได้แบบเพื่อนๆจะได้มาแชร์สิ่งใหม่ๆกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ฝากเว็บอีกเว็บหนึ่งนะครับ ก็เว็บ yhibklong มาท่องโลกนะครับ ชื่อเดียวกันเลย ก็เป็นเว็บที่รวบรวมรีวิวที่ผมทำมาครับ รีวิวทั้งหมดนะครับ มีทั้งรีวิวท่องเที่ยวในประเทศต่างประเทศนะครับ ก็จะเขียนเอาไว้เผื่อแบบใครที่สนใจที่จะหาข้อมูลก่อนไปเที่ยวนะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ สุดท้ายยังไงก็ฝากเว็บเพจ yhibklong มาท่องโลกอีกทีนึงนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่กดแชร์กดไลค์กันมาตลอดคลิปการเดินทางนะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย